สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวง อี พี ที่เก้าของคุณแล้วนะ ใครที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวอาทิตย์หรือว่าดาวศุกร์ก็ได้ค่ะ สถิตในราศีตุลก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องพี่เมย์เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย พี่เชื่อว่าหลายๆคนรอคลิปนี้อยู่ เพราะว่าพี่ไปเห็นคลิปราศีตุลล่าสุดที่พี่โพสต์ไว้ เชื่อไหมยอดวิวสูงกว่ายอด Subscribe ของทั้งช่องพี่อีกอะจริงๆ น้องๆหลายๆคนตอนนี้ที่ดูราศีตุลอยู่อาจจะกำลังว่าพี่เมย์เร็วๆพี่เมย์เร็วๆโอเค พี่เริ่มอ่านไพ่ให้ <laughs> ขอไพ่ให้พลังงานหลักความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลเลยค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะไพ่พลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ความรักช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง <coughs> ทุกคนไพ่ไม่ออก ทุกคนต้องรอนะ แป๊บหนึ่งโอเค คราวที่แล้วเปิดตัวด้วยสองถ้วย คราวนี้เปิดตัวด้วยไพ่เดทจ้ะ ไพ่เดท <laughs> เดทในที่นี้หมายถึงอะไร โอเค บางคนคุยกับพิจิกลัคนาพิจิก อ่ะ ไปก่อน เคสที่สอง มันคือการจบลงของสถานะอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเริ่มอะไรบางอย่าง พี่มองว่ามันไม่ได้หมายถึงการตายจริงๆอ่ะ มันคือการจบบางอย่างเพื่อเริ่มบางอย่าง หรืออย่างแย่นะ จบแล้วจบเลย จบแยก หน้าไพ่ใครไม่รู้อะขึ้นเดท เอาละ เอาละ ขอไพ่ห้าใบให้ความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลเลยค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ รู้สึกยังไงกับคนคนนั้นของคุณล่ะคะ ไพ่ห้าใบแปดถ้วยค่ะไพ่เจ็ดเหรียญนะสิบถ้วยค่ะ The Sun สิบเหรียญ โอ้โห เดี๋ยว ใต้สำรับได้ไพ่ไนท์ถือเหรียญ คุณกำลังมุ่งหน้ามาหาใครอย่างมั่นคงนะแต่ช้ามาก ช้า คิด คิดเยอะ คิดเยอะ ขอไพ่คนคนนั้นของชาวราศีตุลลัคนาตุลเลยค่ะ แล้วคนคนนั้นเขาคิดยังไงกับคุณอยู่ล่ะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล ขอไพ่ห้าใบค่ะ The Moon The World หนึ่งไม้เท้า The Star ไพ่ Chariot ค่ะ อืม ใต้สำรับได้ไพ่ The Hermit โอเค เริ่มอ่านนะ ตุลลัคนาตุล <coughs> ไพ่แถวบนจะเป็นความคิดความสุขของคุณ และไพ่แถวล่างเป็นความคิดความสุขของเขาต่อคุณ นี่เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือสลับกันก็ได้ อย่าได้คิดว่าหน้าไพ่พี่เมมจะไปตัดสินมันจะเหมือนกันทุกคนนะจ๊ะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวโอเค ประมาณนี้ พี่จะบอกว่าพี่เห็นการพยายามกลับมาของใครคนหนึ่งจริงๆ อาจจะเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลนี่แหละ ที่พยายามที่จะกลับไปในชีวิตของใครคนหนึ่งโดยคุณค่อนข้างมีการวางแผนอย่างระมัดระวังในการเดินกลับเข้าไปหาคนคนนี้ มันคือการจบสถานะบางอย่าง เพื่อที่จะเริ่มบางอย่างสมมติบางคนเป็นแบบคล้ายๆคนคุยกันนะแล้วสถานะมันค้างคามาเนิ่นนานแล้วเพราะว่ามันมีไพ่สิบเหรียญอยู่ตรงเนี้ยคราวนี้เสร็จเนี่ยเมื่อคุณเป็นสิบเหรียญในขณะที่คุณรู้จักกันแล้วอะคุณอยากจะเป็นสิบถ้วยไงว่าเมื่อพิจารณาแล้วว่าเออคนคนนี้นอกจากเขาเป็นสิบเหรียญให้เราได้เนี่ยรู้จักกันมาเนิ่นนานรู้นิสัยใจคอกันมาแล้วเมื่อพิจารณาแล้วคนคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่ available ในสถานะของคนที่เป็นครอบครัวแบบจริงๆกับเราได้ด้วยอ่ะมันผ่านการคิดมาแล้วนะไพ่เจ็ดเหรียญอ่ะคิดไต่ตรองคิดทบทวนมาอยู่ดีแล้วมันมีไพ่เดอะซันกับไพ่ กับไพ่แปดถ้วยไพ่แปดถ้วยในที่นี้พี่เมย์มองว่าเป็นไพ่ของการเดินกลับมานะ ไม่ได้เดินจากไปอ่ะคือเดินกลับมาเพื่อที่จะจะมามอบโอกาสดีๆให้กันอีกครั้งเพราะมันมาพร้อมกับไพ่ไนท์ถือเหรียญ แต่คุณต้องเข้าใจหน่อยพี่เชื่อว่าตุลก็ไม่ ตุลบางคนมีลัคนาธาตุดินอยู่ในตัวด้วยอ่ะเป็นลมแล้วมีดินอยู่ในตัวด้วยพี่มองว่าอย่างนั้นเพราะมันมีไพ่เหรียญขึ้น คุณค่อยๆคิดคือถ้าคุณจะทำอะไรคุณจะทำกับคนคนนี้แบบเป็น long term ไปเลยยาวๆเพราะฉะนั้นคุณจะค่อยๆคิดแล้วค่อยๆเดินกลับเข้ามาอีกครั้งเพราะว่าในส่วนของตัวเขาเองอ่ะ พี่ว่าเขาแอบรู้ว่าคุณจะเดินกลับเข้ามาในชีวิตเขาแต่เขาไม่มั่นใจเพราะมันเป็นไพ่ The Moon แต่ก่อนหน้านี้ ในจังหวะ หนึ่งพี่มองว่าชาวราศีตุลลัคนาตุล ได้มีการทำอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณให้รู้ว่า จะเดินกลับเข้าไปในชีวิตเธอแล้วนะเช่นสมมติปัจจุบันเรามี Facebook ร้อยวันพันปีนะหนู หนูโพสต์รูปลงไปใช่ป่ะ ก็เฉยๆอะแต่อยู่ดีๆคนคนนี้เขาก็มากดไลค์รูปหนูแล้วเขาก็มา วิว story ของหนูอะ อะไรประมาณนี้พี่ยกตัวอย่างนะยังไงก็ได้แล้วแต่คือพี่เชื่อว่าหนูจะรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้ว แล้วหนูรู้เลยว่าเฮ้ย มันไม่เคยเป็นมาก่อนอะ มัน never before and never never again อะไรประมาณนี้ได้เลยคือมันแบบมันไม่เคยเป็นมาก่อนเลยแล้วมันมีขึ้นมาลงประมาณนั้นแล้วคือแต่ตัวเราเองอะ ตัวฝั่งเขาอะนะก็ยังไม่มั่นใจว่า ว่าเป็นยังไงอะไรประมาณนี้คือเรื่องราวอาจจะสลับกันได้อย่างที่พี่บอกซึ่งตัวเขารู้พี่เชื่อว่าตัวเขารู้ว่าคุณกำลังจะมาขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่บนความสัมพันธ์นี้บางคนคุยกันเป็นคนไทยแต่อยู่กันคนละประเทศหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้เพราะมี The World กับ Chariot มาตุ้มๆอยู่ตรงนั้น บางคนคุยชาวราศีกันลัคนากันได้ด้วยนะมี Hermit อ่ะ อืม หรือธาตุอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละกรกฎ กรกฎก็ได้ The Chariot แล้วก็มี มี The Star เนาะ ขึ้นมาด้วยซึ่งมันเขาสัมผัสได้เขาสัมผัสได้ว่าเนี่ยมัน มันมีแสงสว่างอยู่ตรงนั้นนิดๆบนท้องฟ้าที่มืดมนแต่มันมีแสงดาวอยู่นิดๆมันมี signal เล็กๆอ่ะพี่มองเนี่ยแสงดาวมันคือ signal เล็กๆเนาะมันไม่ได้ใหญ่บุ้มๆขนาดนั้นอ่ะ แต่ตรงฝั่งคุณน่ะมันชัดละภาพนั้นมันชัดละ ในความสัมพันธ์นี้ แต่ตอนเนี้ย เขาสงสัยอยู่เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งของชาวราศีตัวราศีตุลเองอ่ะอย่างที่บอกไงมันเป็นไพ่ ไนท์ถือเหรียญเพราะนั้นมันจะมาช้าเขาก็เลยได้แต่ รอดูว่าจะมายังไงมาแบบไหนเพราะว่ามีไพ่ The Hermit ขึ้นมา คุณยังนิ่งๆเงียบๆอยู่คุณยังวางอยู่ในกระบวนการวางแผนอยู่นะชาวราศีตุลแต่ถามว่าเขารู้ไหมพี่ว่าเขารู้ เขารู้ว่าคุณ plan ที่จะกลับไปในชีวิตเขา เดี๋ยวมาดูแนวโน้มกันสิว่าจะเป็นยังไง ตุลลัคนาตุล เป็นยังไงสลับกันหรือเปล่าไม่รู้ ก็ไพ่ขึ้นมาให้พี่แบบนี้พี่ก็ต้องอ่านแบบนี้เนาะ มา ขอไพ่ให้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลกับคนคนนั้นหน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลกับคนคนนั้นค่ะ ขอ ไพ่ห้าใบ แต่หน้าไพ่ดีทั้งคู่จริงๆนะ เอาแล้วว่าไปอะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ตุลลัคนาตุลค่ะ กับคนคนนั้น The Moon นะ สี่ถ้วยค่ะ เก้าถ้วย The Devil ไพ่หนึ่งดาบ อืม ใต้สำรับได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า พี่จะเปิดไพ่เพิ่มนะ ทุกคน ดูกัน ขอไพ่หนึ่งใบให้ The Moon ค่ะ The Moon หมายถึงอะไรคะ ขอหนึ่งใบ The Moon ในที่นี้หมายถึงอะไร The Moon เขามีไพ่สิบดาบ เค ขอไพ่ให้หนึ่งดาบค่ะ ขอไพ่ให้หนึ่งดาบ หนึ่งดาบ เพราะว่ามีสองดาบ ใต้สำรับเป็น justice อืม ขอสักหนึ่งใบให้ The Devil หน่อย คือ มันเป็นไพ่ที่ออกมาแล้วมันต้องขอไพ่ขยายเพิ่ม คุณนึกออกไหมแนวโน้มมันสวนทางกับไพ่ที่เราเปิดได้อันแรกมากๆ หนึ่งใบให้ The Devil ค่ะ The Devil The Devil เพราะมีไพ่ Knight of Swords อืม สี่ถ้วย โอ้ย sorry sorry สี่ถ้วยค่ะ สี่ถ้วย หนึ่งใบให้สี่ถ้วย ใกล้ละ หนึ่งใบให้สี่ถ้วยค่ะ ขอหนึ่งใบให้สี่ถ้วย หนึ่งไม้เท้าโอเค เข้าใจละ ใต้สำรับได้ The Fool เข้าใจละ จะบอกว่า เดี๋ยวพี่จะดึงไพ่ออกมาก่อน แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่เปิดได้นะ ตามที่พี่อ่านนะ คนสองคนนี้เคยมีเรื่องราวของการ ทำให้เสียใจกันมาก่อน แน่นอนชัดเจน สถานะความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ชัด อาจจะอะไรก็แล้วแต่อาจจะผ่านการมีตัวเลือกในชีวิตมาเยอะแยะ จนสุดท้ายแล้ว final มองแล้วว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่แน่ๆ นะ ต่อจากไพ่สองถ้วยของเราเมื่อ อี พี ที่แล้ว ซึ่งความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งที่คุณค้นพบได้อะคุณเคยปฏิเสธเขามาก่อน บนความสัมพันธ์นี้อะ แต่ตอนเนี้ยคุณมาคิดได้อีกทีแล้วว่าคนนี้แหละน่าจะเป็นคนที่ตอบโจทย์คุณมากที่สุด น่าจะเข้ากับคุณได้มากที่สุด ตรงนั้น แต่ บนสถานะความสัมพันธ์นี้ ในขณะตอนที่มันยัง on process กันอยู่ในในระยะเวลานั้นน่ะ คุณสร้างเรื่องที่ไม่ดีให้เขามากๆ มีไพ่ The Devil ขึ้นมากับ Knight ถือดาบ คือมันมีการปะทะฝีปากกัน ปะทะอารมณ์กัน ประชดประชันกัน อยู่ตรงนั้นจนมีความรู้สึกว่า อืม ถ้าเราจะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้ มันจะเป็นไปได้ไหม หนึ่งดาบขึ้นมากับสองดาบค่อนข้างลังเลว่าเราจะ take action กับคนคนนี้ยังไงดี สี่ถ้วยขึ้นมา แต่ก่อนคุณเคยปฏิเสธเขา แต่ตอนนี้คุณอยากที่จะแบบยื่นโอกาสยื่น chance ให้เขาแล้ว แล้วมันจะเป็นไปได้ไหม ใต้สำรับเป็น The Fool อืม เหมือน เริ่มเริ่มทำความรู้จักกันใหม่ได้ไหมอ่ะ ลืมลืมฉันลืมไปก่อนอะไรเงี้ย อารมณ์นั้นเลยอ่ะ ให้ลืมอารมณ์ที่รู้จักกันตอนแรกไปก่อนแล้วมาทำความรู้จักกันใหม่ได้ไหม ทำได้ไหม คือจบ เรื่องนั้นเราเริ่มต้นใหม่ได้ไหม จบเรื่องที่ไม่ดีที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะ แล้วมาเริ่มต้นใหม่กันอีกทีได้เปล่า อารมณ์ประมาณนี้ คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พี่เชื่อว่าอีกไม่นานคุณจะได้มีการคุยกัน จริงๆ อาจจะเป็นฝั่งตุลเองหรืออาจจะเป็นฝั่งเขาหรือเรื่องราวสลับกันอะไรประมาณนี้ แต่อาจจะเป็นฝั่งตุลที่ที่อาจจะต้องจะต้องคุยกับเขาก่อน ถ้าคุณเป็นคน คุณเป็นคนแย่กับเขาอะนะ หน้าไพ่ใครก็ไม่รู้เนี่ย โอเค ดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไร พี่รู้สึกว่ารอบนี้พี่ค่อนข้างอ่านไพ่ละเอียดเลยนะ <laughs> สำหรับตุลลัคนาตุล เสิร์ฟให้แฟนราศีตุลเต็มที่เลย ช็อกมากอะตอนแรกที่เห็นยอดวิวสูงกว่ายอด subscribe โอเค สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้ subscribe ก็มา subscribe พี่ด้วยนะ ที่ดูตุลไปคราวที่แล้วนะ ขอไพ่ให้แนวโน้มค่ะอ๋อไม่ใช่แนวโน้มคำแนะนำค่ะไพ่อยากแนะนำอะไร ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ห้าใบไพ่ช่วยแนะนำหน่อย Judgment เลยคุณ บางทีเราก็ต้องปล่อยให้มันแบบ let it be บ้างอะนะ อะไรที่มันควรจะเป็นก็ต้องให้มันเป็นไปอย่างนั้น คุณคิดคุณรู้สึกอะไรคุณก็ต้องพูดออกมา ไพ่แปดเหรียญ อืม อะไรอีก The World คนคนนี้มันใช่มาตลอดอะจริงๆแล้วเขาวนเวียนอยู่กับตัวคุณมาตลอดเวลาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้มันเหมือนเป็นของตายในชีวิตนะเนาะ มันคงแบบ ยังไงก็คงอยู่อะแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอก ถ้าสถานะความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน ถ้าคุณไม่ทรีตเขาดีๆ ใครจะไปทนอยู่ไหว ถ้าเราทำงานในบริษัทไหนแล้วไม่โอเคเรายังลาออกเลย แล้วถ้าเป็นแฟนกันทำไม่ดีต่อกันทำไมจะเลิกกันไม่ได้เล่า ใช่ปะล่ะ สอง ไม้เท้า อืม จริงๆ พี่เมย์ว่า คุยกันสองคุณสองคนอยู่กันคนละที่อ่ะ บางคนไม่ได้คุยกันเลยนะ เชื่อปะ ใช้วิธีแบบส่องเฟซส่องไอจีเอาเหอะ จริงๆ แค่นั้นน่ะ แล้วก็ไพ่เดอะฟูลเห็นปะ ใต้สำรับเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า มันจะมีการ ต่อสู้เพื่อ เพื่อจะปกป้องสิ่งที่เป็นของตัวเองอะค่ะ connection นี้ก็เช่นกัน พี่เชื่อว่าอย่างนั้น กว่าคุณจะได้คนคนนี้มามันก็ไม่ง่ายนะ โอ๊ย คันคอนิดนึง คือแบบมันก็ไม่ง่ายอะกว่าคุณจะได้คนคนนี้เข้ามาแล้ว คุณลองนึกดูนะ เป็นคนที่คุณสัมผัสได้เลยว่าเขารักคุณจากใจจริงๆ แล้วคุณจะยอมเสียเขาไปหรอ อารมณ์ประมาณนั้นนึกออกมา มีอะไรก็พูดค่ะ ก็คุยกันดีๆ คิดอะไรก็เปิดใจไปเลย ถึงเวลาก็ในเมื่อคุณต้องเลือกอยู่แล้ว แล้วคุณต้องเลือกคนคนนี้อยู่แล้ว จบสถานะหนึ่งเพื่อเริ่มอีกสถานะหนึ่งได้แล้ว อย่าให้เวลามันแบบผ่านเลยไปนาน ถ้าคุณแบบคิดแล้วไตร่ตรองแล้วว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่เป็นความสุขของคุณได้เป็นโลกของคุณได้จริงๆก็เอาเลยค่ะ พี่เมย์เอาใจช่วย จบอีกสถานะหนึ่งเพิ่มอีกสถานะหนึ่งที่ดีกว่า ที่ดีกว่าไปข้างหน้า นะคะ ปกป้องคนคนนั้นไว้ให้ได้นะ เอาใจช่วยนะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วกับความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เวลาพี่ลงคลิปก็จะได้ดูก่อนใคร รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกดที่ลูกศรสามเหลี่ยมนะคะ อยู่ข้างล่างแล้ว แอดไลน์มาเดี๋ยวพี่ดูให้นะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ